ใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาด้วยความลำบากลำบน มันเป็นเพราะอะไรก็มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความเข้าใจในศาสนาได้โปรดประสบกับพี่น้อง ผู้มีอีหม่านมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับบางคนใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาด้วยความลำบากลำบนทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทำค้าขายทำการค้าขายก็มีแต่หนี้กับหนี้นะครับแล้วก็ทำอะไรก็ลำบากลำบนริสกีก็ไม่ค่อยจะมีสุขภาพก็ย่ำแย่มันเป็นเพราะเหตุใดกันเล่านะครับเหตุเหล่านั้นก็คือมันเป็นเหตุที่สำคัญนั่นก็คือหรือสาเหตุที่สำคัญนั่นก็คือการที่เราละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ห้ามทำอะไรเราก็ทำอัลลอฮ์ห้ามทำซินาเราก็ทำซินาอัลลอฮ์ห้ามในการที่จะดื่มสุรายาเสพติดเราก็ดื่มอัลลอฮ์ห้ามเราเล่นการพนันเราก็เล่นเราเสี่ยงทายเสี่ยงโชคหวังว่าจะร่ำจะรวยแต่ที่ปรากฏจริงๆกับเราก็คือชีวิตที่แบบแย่ๆนะครับเป็นชีวิตที่แย่ๆมีแต่ความลำบากลำบนหนี้สินพลุงพลังนะครับเจ้าหนี้5ราย10รายนะครับมีแต่คนมาตามเก็บหนี้เก็บสินของเรามันเป็นเพราะอะไรก็มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่าวะอินนัรรจุละลายุฮรมุรริซกุบิซซัมบิยุซีบุฮุฟังหะดีษนี้ให้ดีนะครับเขาบอกว่าแท้จริงคนคนหนึ่งเนี่ยลายุฮรมุรริซกุลายุฮรมุรริซกุนะครับนะริสกีของเขานะครับลายุฮรมุรริซกะริสกีของเขาก็จะถูกห้ามนะครับบิซซัมบิด้วยกับบาปยูซีบุฮูที่เขาได้ปฏิบัติเพราะนั้นหมายความว่าไอ้ที่ว่าเราทำมาหากินก็ไม่ขึ้นรายได้ก็น้อยลงรายจ่ายก็มากขึ้นนะครับชักหน้าไม่ถึงหลังวุ่นวายอยู่ทุกวันลำบากลำบนพออายุมากๆก็เป็นโรคนู่นโรคนี้มันเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่เราได้ทำบาปนั่นเองนะครับดังที่เราซุนบอกว่าคนคนหนึ่งริสกีจะถูกตัดเนื่องจากเขาทำบาปไปเยอะอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ต้นเหตุแล้วใช่ไหมครับว่าเหตุที่เราทำมาหากินไม่ขึ้นมีปัญหาชักหน้าไม่ถึงหลังมีแต่หนี้มีแต่สินนะครับมีแต่โรคมีแต่ภัยมีแต่ไข้มีแต่เจ็บจากอะไรครับก็เนื่องจากว่าเรื่องของการทำบาปของเรานี่เอง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งอีกประการหนึ่งนะครับก็อยากจะนำพี่น้องกลับไปพบกับประวัติศาสตร์นะครับซึ่ง ได้เกิดขึ้นในสมัยของบันีอิสราเอลนะครับ พวกเขาเหล่านั้นถูกสาปเป็นลิง นะครับถูกสาปเป็นหมูเหตุเพราะอะไรเพราะเขาได้ทำบาป มันมีประวัติศาสตร์เล่าไว้ในอัลกุรอานนะครับบอกว่าบันีอิสราเอลเนี่ยเป็นกลุ่มชนหนึ่งซึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลา ห้าม ไม่ให้จับปลาวันเสาร์วันอื่นจับไปได้เลยนะครับสำหรับวันเสาร์หยุด1วัน พวกเขาก็ละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็ทดสอบด้วยว่าในทะเลเนี่ยปลาก็เยอะเหลือเกินวันเสาร์พวกเขาเหล่านั้นก็ เล่นเล่ห์เล่นเหลี่ยมกับอัลลอฮ์โดยการที่เอาลอบเอาไซเอา อวนเอาอะไรเหล่านี้ไปดักไว้ในวันศุกร์ แล้วก็ปลามันก็มาติดวันเสาร์แล้วก็มากู้วันอาทิตย์ นี่เขาเรียกว่าเล่นเล่ห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับด้วยเหตุนี้เองอัลลอฮ์ตะอาลาก็ ลงโทษเขา ทันทีทันใดนะครับเพราะว่า คนในยุคบันีอิสราเอลและยุคก่อนนบีมุฮัมมัดเนี่ยนะครับพอทำบาปแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในบาปกรรมเรื่อยไปเนี่ยไม่รีบถอนตัวไม่รีบเตาบัต อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะลงโทษเขานะครับด้วยการ จัดการกับเขาในดุนยาเลย กลุ่มนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มนี้ก็ถูกลงโทษโดยการสาปให้เป็นลิง คือคนที่ไปจับปลาในวันเสาร์ถูกสาปเป็นลิงหมดเลย นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นหมู อันนี้ประวัติศาสตร์ให้เล่าให้ฟังตรงนี้เพื่อให้เห็นว่าการลงโทษในยุคนั้นเร็ว แต่มายุคนบีมุฮัมมัดนั้นนบีมุฮัมมัดขอไว้ว่าอย่าเพิ่งลงโทษเลย ขอไว้ลงโทษ ในโลกหน้าอาคิเราะห์ ก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องถูกลงโทษแล้วอาจจะรุนแรงมันรุนแรงกว่าในโลกนี้อยู่แล้วนะครับ งั้นใครที่ พบกับริสกีที่คับแค้นเป็นโรคเป็นภัยไข้เจ็บและโลกหน้าจะถูกลงโทษก็เนื่องจากเขาทำบาปใหญ่ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ จงระวังนะการทำบาปใหญ่หรือว่าทำบาปต่างๆมันจะเป็นเหตุทำให้เรา นะครับพบกับความวิบัติ นะทำมาหากินก็ไม่ขึ้นโลกหน้าก็จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง สุดท้ายก็อยากจะบอกว่าวิธีการที่จะทำให้เรานะครับลบบาปของเราก็ยังพอมีวิธีนะครับ นั่นก็คือการเตาบะห์นะการสารภาพผิด อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเมื่อคุณทำบาปกันแล้วเนี่ยยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮา โอ้บรรดาผู้ซึ่งที่ทำบาปทั้งหลายนะ จงเตาบัตสารภาพผิดกับอัลลอฮ์เถิดเตาบะตันนะซูฮากับการเตาบะห์ที่ได้รับการตอบรับ นะครับนี่คือโอกาสของเราที่เราได้ทำบาปทำกรรมกันไว้ จะทำยังไงให้บาปมันหมดนะครับก็คือการเตาบะห์ ซึ่งการเตาบะห์เนี่ยมีกฎนะครับอยู่4กฎด้วยกันนะครับซึ่งสลัฟซอเลห์ ก็ได้บอกไว้ซึ่ง เป็นกฎที่มันอยู่ในหะดีษของท่านรอซูลนั่นเอง กฎที่หนึ่งก็คือ ترك الذنب الملابس في الحال ทิ้งบาปนั้นทันทีนะครับ สมมติเราดื่มสุราอยู่เนี่ยนะ เราจะเตาบัตตัวเราก็ต้องเลิก ไม่ใช่เตาบัตไปด้วยดื่มไปด้วยนะครับ นะ เราอะไร เรากินดอกเบี้ยอยู่เนี่ยนะครับ นะ เราทำซินาเราก็ต้องเลิกสิ่งนั้นทันที นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง العزم على ترك الذنب في المستقبل ตั้งใจว่าจะทิ้งบาปนี้ต่อไปในอนาคต ก็คือต่อไปไม่ทำแล้วนะครับ เวลาว่างเตาบัตเนี่ยหนึ่งทิ้งบาปแล้ว ทิ้งสิ่งนั้น เช่นทิ้งการดื่มเหล้า แล้วตั้งใจว่าจะไม่ดื่มเหล้าอีกต่อไปในอนาคตนะครับ ประการที่สาม الندم على ما سلف من الذنوب เสียอกเสียใจนะครับ กับสิ่งที่ได้ทำเอามา ได้ทำไว้ในบาปนั้นนะครับ เสียใจนะ ฉันผิดไปแล้ว ยาอัลลอฮ์ บ่าวมันเลวเหลือเกิน บ่าวมันเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้ ฉันโปรดเมตตาอภัยโทษให้ฉันด้วย อันนี้สามกฎ คือหนึ่ง ทิ้งบาป สอง ตั้งใจจะไม่ทำ สาม เสียใจ ประการที่สี่นะ สำหรับฮักกุลอาดัมนะครับ رد الظالم رد المظالم إلى أهلها คืนสิ่งที่เราได้โกงเข้ามานะครับ บางทีเราไปลักเงินเข้ามา เราก็ต้องเอาเงินไปคืนเขา ไปขอมาอัฟกับเขานะครับ กับคนที่เราไปเอาเข้ามา นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เตาบัตของเรานั้นเป็นการเตาบัตที่นาซูฮาครับ สุดท้ายนี้ขอสรุปว่าชีวิตของเราที่ย่ำแย่ทุกวันก็คือเนื่องจากเราทำบาปใหญ่ วิธีการที่จะลบบาปใหญ่ได้ก็คือการเตาบัต การเตาบัตตัวก็คือการทิ้งสิ่งที่เราทำบาปนั้น สอง ตั้งใจว่าจะไม่ทำต่อไป สาม เสียใจกับการทำบาปนั้น สี่ ถ้าเป็นฮักกุลอาดัมต้องไปเคลียร์กับเจ้าของนะครับ แล้วแน่นอนเหลือเกิน เราก็จะมีโอกาสที่จะปลดบาปเหล่านั้นไปนะครับ ปลดบาปโดยที่เตาบัตเท่านั้นเองนะครับ وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.